โอ้ พระสงฆ์เกิดมาเพิ่งเคยเห็นคอมมาพร้อม ram สองเทราไบต์การ์ดจอ RTX หกพัน ก็มา นี่มันเป็นเครื่องเซิร์ฟเวอร์ Workstation เลยนะเนี่ย แต่อยู่ในไซส์ที่เหมือน Desktop พี ซี เลย นอกเหนือจากนี้ยังมีอีกหลายรุ่น HP เขาเปิดตัว Line Up ใหม่ในกลุ่มของ Workstation Desktop พี ซี ครับ เป็นการ์ดจอ RTX ADA ทั้ง สี่พัน ห้าพัน หกพัน เอาไว้สำหรับทำงานโดยเฉพาะหรือแม้แต่คอมจิ๋วก็มีคอมที่เป็นในกลุ่มของเครื่องเซิร์ฟเวอร์ คอมที่ใช้รัน เอ ไอ ก็มี จะสังเกตเห็นว่า ram มาพร้อม ram แบบจุกๆ การ์ดจอบางรุ่นที่เราไม่เคยเห็นในตลาด แต่ก็มีใช้กัน รวมถึงในฝั่งของนี่เครื่องจิ๋วๆแบบนี้แต่ทรงพลังพร้อมการ์ดจอ RTX ในกลุ่มของ Workstation กันเลย หรือแม้แต่ Docking ที่ชาร์จ ร้อย วัตต์แบบ Thunderbolt สี่ ได้ก็มีมา และที่สำคัญที่สุด laptop ครับ laptop Mobile Workstation พี ซี สเปคศักยภาพสูงแบบเดียวกันกับ พี ซี เลยและอัปเกรดได้ง่าย เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาแล้ว Workstation ใส่แบตเพิ่มได้ ใส่ ram ใส่ เอส เอส ดี สเปคจัดเต็มมาเลยครับ แน่นอนใครสนใจก็ไปจัดกันได้กับ HP ในกลุ่มของ Workstation ที่เพิ่งเปิดตัวมา